นั่นแหละมาแล้วเฮ้ยไอแมนมี
เอ
skill ด้วยเหรอทำไมพี่โน้ตแม่งยังไม่มี skill วะ
skill อะไรพี่
skill อะของแมนมี skill อยู่นี่อันหนึ่งอะ
มีอยู่ไปเพิ่งไปซื้อมา
เหรอแล้วพี่โน้ตไม่เห็นมีเลย
เอ้ยไม่มีกูก็ชนะได้
สี่
นี
เขามีกันคนละสองสามท่านะ
่
แล้วสี่ไหนนะ
เคยเห็นมีท่าเดียวแล้วทีเดียวเลเวลสิบป่ะ
เฮ้ยเราเอ้ยเราอยู่ฝั่งเดียวกันไหมเนี่ย
ฝั่งเดียวกันฝั่งเดียวกันเร็ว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 
ใช่ๆ
นี่แน่ไอ้เหี้ยบนนี้ของกูนี่ลูกนี้โอ้โหผมยิงลงลูกแรกโอ้โหเป็นไง
เร็ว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 เอ้ยลูกแรกลูกแรกไปแล้วลูกแรกไปแล้ว ลูกแรกไปแล้ว
ไอ้เหี้ยโอ้โหกดนี่ไงลูกนึงไปดิไปดิลูกนึงไปดิ
สกัดออกไม่ยิงเข้า
เฮ้ยเร็วดิ
เฮ้ย แมนแมนสกัดแมนแมน
เฮ้ย เฮ้ยมันไปที่โกแล้วเฮ้ยเร็ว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 เออ
อืม นี่แน่
เตะออกข้างเตะ เตะออกข้าง
อืม อืม
ดันอยู่ ดันอยู่
ดันอยู่ดันไปดันไปเอ็กดันไปเอ็กดันไป
ไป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  ไป
ลุดลุดเดียวลุดเดียว
เราลูกเราลูก นี่แน่
ไป ไป โอ้โฮ
นี่โอ้โหอีกลูก
อุ้ย
ทะลุบอลนี่เอ็กเอ็กนั่นแหละพี่โน้ตยิง
เอ้
สวย
เออนั่นแหละ
ยเอ้ยเอ็ม
อ้าวอ้าว
อ้าว
เอ็มเร็วเร็ว
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เร็วเร็วโอ้ยหนึ่ง
ไม่ลง ไปลงแล้ว ลงแล้ว
โอ้ยโอ้ย
อีกลูกหนึ่งลูกนึงเออเฮ้ยลูกบอลี่
จังหวะนี้ น
เราอะไอ้ลูกนั้นน่ะใครโหม่งมันน่ะไอ้ยี่มันอยู่คน
โอ้
โอ้โ
เดียวด้วย
ยเฮียไม่อยู่ตัวเดียวไอ้เฮีย
ฮ ไม่มีคนดู ไม่มีคนดูข้างหลัง
เฮ้ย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 
ดันไปพี่ดัน
เฮ้ยเอ็กอุ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเออไอ้สัตว์มาดิเฮ้ยลูกนึงอ่ะโอ้
ไปพี่ดัน มาดิ
ไปด
แล้วกูล่วงีไอ้เหี้ยเฮ้ย
ไปดี เอ็มมึงลบไปไหน
นี่ นี่แน่
มามาผมผมกันประตูให้เร็ว
นี่แน่อ้าวนี่แน่เฮ้ย เออ
ไปดีไปดี
มองไป
ยิงหน่อยเออนั่นแหละ
ไปดีไปดี
เออมองไปหมดไป
เรียบร้อย เป็นไงล่ะ
สัตว์นักเตะชื่อหลิมยี่รู้จักปะนี่นักเตะ
มา
ไปดี
ชื่อหลิมยี่รู้จักไหม นี่แน่นี่โมงสู้โดนเขากูเป็นไงไอ้เหี้ย
นี่ โอ้ อุ๊ย
ไปดี
เอ๊ะ
ไปเดินมาไกล
ไปดีไปดี
เอ๊ะกับมันเอ๊ะเอ๊ะกับมันนี่
เพียม เพียม เพียมเพียม
ไปด
เอ๊ะเอ๊ะ
ี
มาแล้ว เพียม
ไปดี
ก้อนล่วง
โอ้
เฮ้ยไปเร็วเร็วเอ็มเอ็มไป
โฮโหม่งไม่โดนอะไรอะ
อุ้ยชนะเว้ยหกแล้วเว้ยหก
นี่เข้าแล้ว ๆ
ทะลุโก
สองเว้ยหกสอง
ไอ้เหี้ยทะลุโกไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ พี่เอ็มโหม่งไม่โดนอะ
ทะลุโก
โอ้โฮโดดวิ่งมาอย่างดี
ทะลุโก
โหม่งไม่โดน
เฮ้ยลูกนั้นอย่าให้มันเข้าอือหือการไว้อยู่
ไป
โอ๊ย หก
เนี้ยแต่เอ็มยี่มือโกระดับ
เออ
เฮ้ยลุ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 ย
โลก
ปล่อย
นี่แน่
ปล่อยแล้ว ปล่อยแล้ว หกสองสบายๆ
เฮ้ยหกสองชนะแล้วเฮ้ยปล่อยแล้วไปแล้วเฮ้ยโอ้ยเต้นเต้นโชว์เต้นโชว์เต้นโชว์
เอ้ยมาดิมาดิ นี่นี่แน่นี่แน่อย่าปล่อยอย่าปล่อย
เต้นโชว์เต้นโชว์เต้นโชว์
อย่าต่อยนี่